สวัสดีครับ ผมพ่อเติม
สวัสดีค่ะ ลูกตั้นค่ะ
คือเป็นพ่อเป็นลูกที่ได้สั่งอ่าไม่จะเรียกว่าสั่งสอนก็ไม่ถูกต้องเรียกใช้คำว่าแนะนำในสิ่งที่ที่ถูกที่ควรกันไป
คุณพ่อก็จะแนะนำให้ทำตัวเป็นคนดี ช่วยเหลือสังคม ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ร่ำรวยมากมายนัก แต่เราก็มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข
ก็ขอขอบคุณพ่อขอบคุณคุณพ่อนะคะ
จ้า
ที่ช่วยเลี้ยงดูหนูมาให้กำเนิดหนู
ขอบคุณ
และสั่งสอนหนูมาเป็นอย่างดี
จ้า <laughs> พ่อก็รักลูกจ้า
ค่ะ <laughs> แล้วก็ขอมอบพวงมาลัยให้คุณพ่อนะคะ
<laughs> จ้า
ขอบคุณค่ะ
พ่อผมเคยสอนไว้ว่า อันทำแบบแบบไหนที่มันดีหรือไม่ดีครับ พ่อครับ ทุกทุกวันนี้ ผมขอบคุณพ่อมากนะครับ ที่พ่อช่วยสอนผม ผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญครับ เป็นคนดีของพ่อตลอดไปครับผม นะครับ พ่อภูมิใจมากในตัวลูก ถ้าไม่มีลูกอ่ะมันก็เหมือนกับขาดอะไรไปเนาะ พ่อรักลูกมาก และก็พยายามให้สิ่งดีๆกับลูกเสมอ พ่อรักชินมากนะครับ
ก็พ่อจะไม่ค่อยสอนอะไรเป็นคำพูดนะครับ เพราะว่าพ่อจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง สิ่งที่พ่อทำเป็นตัวอย่างให้ดูก็อย่างเช่นการแสดงความรักกับในหลวงของเราอะครับ ก็จะพาไปงานนิทรรศการ หรือว่าเวลามีอะไรที่ในหลวงทำเป็นตัวอย่างครับ เขาก็จะเปิดให้เราดูเราก็จะซึมซับตรงนี้ทำให้เรารักในหลวงไปด้วยครับ
ผมก็สอนลูกว่ามีงานก็หนักเบาเอาสู้ทำทุกอย่าง แล้วก็ขยันทำงานทำงานอะไรก็ให้มันจริงจัง จะได้ประสบผลสำเร็จอะไรเงี้ยครับ มีความสุขและตั้งใจทำงานที่ในสวรรค์
ค่ะ ตอนเด็กๆคุณพ่อก็สอนให้เราเป็นคนดีนะคะ แล้วก็รู้จักแบ่งปัน แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นน่ะค่ะ เพราะว่าพ่อเหน็ดเหนื่อยทำงานมาตลอดชีวิตไม่เคยพักเลย ขายของเปิดร้านก็ไม่เคยหยุดเลย ถ้าวันไหนที่เราจะหยุดก็จะเป็นวันที่สำคัญอย่างเช่นวันพ่อ ก็จะพาเขาไปทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้เขาก็สุขใจแล้ว
แล้วก็สั่งสอนให้เรียนแต่หนังสือหรือโตขึ้นเนี่ยทำงานทำการได้ เดี๋ยวช่วยพ่อแม่ได้ เนี่ยแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะฮะ ขอให้ เจริญเจริญนะ นะครับ
พวกเราขอขอบคุณ Kratingdaeng